สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะก็จะส่งมอบรถคันนี้ให้กับลูกค้านะคะ ก็ถ้าสมมติลูกค้าสั่งกับเรานะคะลูกค้าก็สามารถเลือกสีได้ทุกสีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรนะคะ แต่ว่าคันนี้ลูกค้าชอบสีเหลืองขอเป็นสีเหลืองเนาะก็ถ้าสมมติลูกค้าท่านไหนสนใจอยากจะออก 10 ล้อหัวลากซีรีส์700 แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมแวะเข้ามาดูนะคะ เพราะเรามีให้เลือกหลายคันมากๆ มีทั้งเครื่อง E13C และ P11C ที่พร้อมขายณตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะโชว์ท้ายคลิปนะคะว่าไอ้สองคันนี้ที่พร้อมขายมีคันไหนบ้างนะคะ เพื่อเป็นการตัดสินใจเพิ่มนะคะ และราคาเราก็จะบอกที่อยู่ที่ท้ายคลิปนะคะ เราไปชมรถรอบๆคันพร้อมกันเลยดีกว่านะคะ ว่าคันนี้ detail เป็นยังไงบ้างอะไรยังไงเนาะ Hino ซีรีส์700 คันนี้นะคะ เป็นประกอบนอกเนาะเครื่อง E13C นะคะคันนี้ อันนี้นะคะเราทำสีหัวเก๋งให้ใหม่รวมถึงเราแถมชุดแต่งชุดโครเมียมให้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก้มกันชนหน้ากากอะไรอย่างนี้ก็แถมทำให้หมดเลยนะคะ ตัวรถเนี่ยถ้าเราบิ้วใหม่เนี่ยเราก็จะแถมยางใหม่ให้ 11 เส้นนะคะ เป็น 10 เส้นติดรถและ 1 เส้นเป็นยางอะไหล่แล้วก็รวมถึงแบตเตอรี่ใหม่ 1 คู่นะคะ แล้วก็มีฝาครอบรางแบตให้ด้วยเนาะแล้วก็พวก ไฟ ช่วงล่างอะไรประมาณเนี้ยค่ะ เรามีการแบบเช็คระบบ เบรก ระบบเฟืองท้าย ระบบเกียร์แล้วเครื่องอะไรอย่างเงี้ยเราเช็คให้หมดนะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายอะไรให้ด้วย แล้วก็คันนี้เนี่ยลูกค้าขอเปลี่ยนเป็นถังมีเนียมแล้วก็จัดการให้นะคะ แต่ว่าต้องแจ้งว่าอีกครั้งหนึ่งนะทุกคลิปเลยโจ้จะแจ้งไว้ว่า ถ้าเป็นถังมีเนียมเนี่ยมันจะมีปัญหาคือหนึ่ง เกณฑ์น้ำมันอาจจะไม่ตรง ที่หน้าปัดนะคะ อาจจะมีผิดเพี้ยนบ้างถ้าสมมติลูกค้าต้องการเปลี่ยนเป็นถังมีเนียมเนี่ยลูกค้าอาจจะต้องหมั่นเช็คพวกเกณฑ์น้ำมันในถังน้ำมันนะคะอย่าเชื่อตรงตามหน้าปัดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่านะคะ ว่าภายในคันนี้เป็นแบบไหนนะคะ เอาละค่ะมาต่อกันที่ภายในนะคะ ภายในคันนี้นะคะ ก็เรามีการหุ้มเบาะให้ใหม่นะคะ แล้วก็แบบ จัดการทำทุกอย่างให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบแอร์ระบบไฟอะไรอย่างนี้นะคะ รวมถึงติดวิทยุ CD ให้พร้อมใช้งานนะคะ คันนี้เป็น 7 เกียร์ธรรมดานะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับ 10 ล้อหัวลาก Hino ซีรีส์700 คันเหลืองนี้ชอบกันบ้างไหมคะ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังตามหารถหัวลากไปไว้ใช้งานเนี่ยโจมีพร้อมขายอยู่อีกหลายคันเลยนะคะสำหรับราคาหัวลาก Hino ซีรีส์700 แบบนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่1,300,000 บาทนะคะ1,300,000 บาทก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แต่ไม่เป็นถังมีเนียมไม่ได้เป็นถังมีเนียมนะคะจะเป็นถังน้ำมันเก่านะคะ สมมติลูกค้าต้องการถังมีเนียมก็อาจจะมีออปชั่นเพิ่มราคาไปอะไรประมาณนี้เนาะราคาเริ่มต้นอยู่ที่1,300,000 บาทนะคะ แต่เราบิวให้ใหม่หมดแล้วก็รวมถึงชุดแต่งชุดโครเมียมอะไรครบหมดเลยนะคะสำหรับที่อู่นะคะ ตอนนี้มีพร้อมขายอยู่ประมาณ 2-3 คัน ถ้าสมมติลูกค้าท่านไหนสนใจโจ้จะขึ้นรูปตอนเนี้ยขึ้นรูปให้ดูว่า คันไหนพร้อมขายบ้าง และเป็นรุ่นแบบไหนออปชั่นแบบไหนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ โจ้หมดเวลาแล้วไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ หวังว่าจะกดติดตามแล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ